สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองบ้านไหนที่ต้องการพาลูกพาหลานไปปล่อยพลังหรือว่าหากิจกรรมที่จะทำให้เจ้าตัวเล็กสามารถวางแท็บเล็ตกับมือถือหันหน้าเข้าหาธรรมชาติมาทางนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะเพราะวันนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ได้ร่วมกับโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์จัดกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารีวิถีเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่จัดชุดครูฝึกประจำสถานีการเรียนรู้มีการบรรยายการแนะนำให้ความรู้ด้านการเกษตรการปศุสัตว์ในกิจกรรมโครงการที่สำคัญของหน่วยซึ่งมีทั้งโครงการธนาคารกระบือโครงการบริหารจัดการขยะโครงการเกษตรกรรมในพื้นที่ขาดแคลนน้ำหรือเกษตรกรรมเชิงปศุสัตว์ โครงการต่อยอดของเสียจากมูลสัตว์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดการปลูกต้นอ่อนทานตะวันจากดินมูลไส้เดือนเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันเป็นศาสตร์ของพระราชามากยิ่งขึ้น โดยมีนักเรียนและครูที่เข้าร่วมสนใจนะคะในกิจกรรมนี้ สองร้อยหกสิบเก้า คนที่พื้นที่เกษตรกรรมกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรแห่งนี้ถือเป็นการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำจริงในพื้นที่จริงซึ่งเด็กๆก็ได้ลงมือทำได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่มีในห้องเรียนด้วยตนเองค่ะ